รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรส่งความสุขปีใหม่นะครับให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนร้อยรายด้วยกัน คุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในกิจกรรมการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรส่งความสุขปีใหม่ให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดพะเยาจำนวนร้อยราย ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้สานต่อนโยบายสำคัญในการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อจะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถนำไปต่อยอดในการเข้าถึงโอกาสการให้บริการของภาครัฐ โอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เพิ่มมากขึ้น มีทางเลือกในการพัฒนาที่ดินและพัฒนาอาชีพของตนเองเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบกล้าพันธุ์อะโวคาโดพันธุ์พบพระศูนย์แปดจากกรมวิชาการเกษตรจำนวนห้ารายและกล้าพันธุ์มังคุดจากสภาเกษตรกรแห่งชาติจำนวนยี่สิบรายด้วย คุณอัคราบอกว่ามหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามริมกว้านพะเยาจัดขึ้นเป็นปีที่สอง ซึ่งทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันจัดงานเพื่อส่งเสริมและถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกรและประชาชนที่สนใจ โดยภาพรวมในการจัดงานเป็นที่น่าพอใจและถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงด้วย